อู้มอสต้องชอบแน่ๆเลย ของโปรดทั้งนั้นที่เลือกมาเนี่ย ตัวเขาซื้อของมา
ตลกเนาะอุ้ยตลก อุ้ยมัน อุ้ยชอบเลยนะ อุ้ยมันมีคนถ่ายเลย
นี่เราฝันไปจริงๆเหรอเนี่ยโอ้ยแม่พ่อจ๋าแม่จ๋าช่วยลูกด้วย แต่ทำไมความฝันมันเหมือนจริงซะเหลือเกิน ที่รัก ตัวเขาฝันร้ายอ่ะ ตัว
อืม เชี่ย อ๋อ อ๋ออ๋อตัว โอ้ยตัวเป็นอะไรเนี่ย
เขาฝันว่าตัวมีคนอื่นนะที่รักทำไมตัวมันก็อย่างเงี้ยตัวมีคนอื่นนะความฝันเหมือนจริงมากเลยความฝันอะความฝันตัว
ตัวตั้งสติก่อนที่รักที่รักเป็นอะไรครับ
ตัวก็ไม่
เอ้ยโอ้ย เหี้ย ที่รักเป็นอะไรอ่ะ
จริงมากเลยความฝันมันน่ากลัวมากเลยตัวมีคนอื่น
เฮ้ย พูดไม่รู้เรื่องไงก็พูดซะเร็วเลยเป็นอะไรก็พูดดีๆสิไหนเล่าให้ฟังสิเป็นอะไร
ความฝันว่าเรามีคนอื่นว่าเหมือนจริงมากเลย
โว้ย
ความฝันว่าเรามีคนอื่นตัวก็เข้ามา
กูบอกให้เงียบไง อึบไป เงียบก่อน อึบไปก่อน
เขาฝันว่าตัวแอบไปมีคนอื่นนะ
โอ้ยตัวแอบไปมีคนอื่นอะไรเขาก็นอนอยู่ข้างๆตัวนี้แหละที่รัก
เขาฝันว่าตัวแอบเอากิ๊กเข้ามาในบ้านด้วยอ่ะ
อืมที่รักเขาว่าตัวฝันร้ายนะคะคนเก่งของเขาเอออย่าคิดมากสิ
ก็เห็นจริงๆอะแอบก็มีอะไรกับมันด้วยอ่ะ
ทั้งคืนเนี่ยเขาก็นอนอยู่กับตัวข้างๆเนี่ยที่รัก
เขาเขาเขามากเกินไปเขากลัว มีคนอื่นน่ะ
โอ้ไม่ลองนะเขามีแน่นอน
อะไรนะ
เอ้ยเอ้ยไม่ใช่เขาไม่มีหรอกตัวเออจะบ้าไม่มีได้ไงไม่มีหรอก
โอเคตัวแต่ตัวไม่มีคนอื่นจริงใช่ไหมอ่ะ
ไม่มีแน่นอนครับที่รักเขาว่าที่รักนอนก่อนไหมเขาว่าที่รักอะพักผ่อนน้อยนะนอนหลับให้เต็มอิ่มแล้วตื่นมาให้เช้ามันสดใสดีกว่าครับที่รัก
อย่าให้เขารู้นะ
ไม่ให้รู้หรอกจ้า
ฮะ
เอ้ยไม่ใช่เขาบอกว่าอะไรไม่รู้เข้าหูเขาตัว
อ๋ออ๋อโอเค
นอนดีกว่าที่รักนอนนอน เออห่มผ้านะพักผ่อนเยอะๆนะเออเขาไม่มีคนอื่นหรอกที่รักนอนนอนนอนอย่าคิดมากนะฝันดีจ้า
ตัว กอดเขา